สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ตัวตึงมาแล้วฮะคุณผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ไม่ใช่เกม Free Fire นะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเตะบอลกันบ้างครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าผู้ติดตามเก่าๆอาจจะไม่ค่อยคลิกมาดูเท่าไหร่นะเพราะว่าผมทำแต่ Free Fire เนาะเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นฟีฟ่ากันบ้างนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยก็จะมีสาระมาฝากนะครับซึ่งเป็นปัญหาของคนที่เล่นเกมฟีฟ่าใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยเล่นมาประมาณสี่เดือนนะครับช่วงแรกก็พบปัญหาแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่าควรทำยังไงวะให้เราเนี่ยเล่นเกมรับแน่นๆนะครับผมหลายๆคนคงเจอปัญหาแบบนี้นะครับเล่นใหม่ๆนะหรือว่าเล่นนานแล้วแต่ก็ยังไม่แน่นสักทีนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะครับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทริคในการเล่นเกมรับต่างๆนะครับคุณผู้ชมให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับว่าข้อดีข้อเสียของทริคนั้นมันคืออะไรนะครับผมซึ่งวิธีการเล่นเกมรับนะครับมันมีหลายวิธีฮะคุณผู้ชมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับมีทั้งหมดหกวิธีนะคุณผู้ชมทุกคนอ่ะต้องใช้หกวิธีนี้แน่นอนนะครับผมมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมรวบรวมมาหลักๆนะครับก็จะมีหกวิธีนี้แหละคุณผู้ชมวิธีแรกนะครับเข้าบอลแบบวิ่ง
Okay.
tackle นะครับหรือว่าการเข้าพรวดนั่นเองนะคุณผู้ชมนะวิธีการทำนะครับผมกดวิ่งกับ tackle ค้างไว้เลยโดยไม่บังคับอนาล็อกนะครับผมวิธีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้เล่นใหม่ๆนะครับจะใช้การกดปุ่มนี้แหละแต่มันมีข้อเสียเยอะแยะมากมายครับสำหรับวิธีการกดบังคับปุ่มนี้อย่างเดียวโดยไม่บังคับอนาล็อกนะคุณผู้ชมนะก็ผมไม่แนะนำมากๆนะครับไม่เหมาะเลยคุณผู้ชมที่จะกดปุ่มนั้นตลอดนะครับเพราะว่าจะทำให้หลุดตำแหน่งบ่อยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับข้อดีนะฮะก็มีเหมือนกันนะครับคือสามารถแย่งบอลมาครองได้ไวนะครับตัดบอลได้ในจังหวะที่ศัตรูหรือคู่แข่งเนี่ยส่งลูกไกลๆนะครับผมเราจะสามารถตัดได้เลยนะครับผมก็คือตัดไวนั่นเองแต่ว่าข้อเสียมีเยอะมากครับคุณผู้ชมคือนักเตะของเรานะครับจะหลุดตำแหน่งแล้วก็เข้าบอลในเหลี่ยมที่เสียเปรียบคู่แข่งอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้คู่แข่งเนี่ยพลิกยิงได้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเจอคู่แข่งที่ทำชิ่งดีๆนะครับผมจะหลุดตำแหน่งบ่อยมากนะครับผู้เล่นใหม่อาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำในทุกจังหวะนะครับคุณผู้ชมคือทำได้แหละแต่ว่าไม่ทุกจังหวะนะครับแผง back four นี่อย่าเลยคุณผู้ชมคือกองหลังตำแหน่ง ซี บี เนี่ยจะมีความเร็วที่แบบน้อยมากๆนะครับช้ามากอ่ะคือเร็วสุดคือเปาโลมัลดินี่อ่ะแล้วยังเร็วแค่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ทันกองหน้าอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับแผง back four เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้วิ่งตามเขาทำให้ดักบอลน่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคือเราต้องเข้าในเหลี่ยมบอลข้างหน้าเขาไม่ให้วิ่งตามนะครับวิ่งตามยังไงก็ไม่ก็ไม่ทันน่ะกองหน้าแม่งเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นแผง back four คือตำแหน่งที่เราต้องควบคุมให้ดีที่สุดนะครับผมอย่าให้มันหลุดไปข้างหน้าเด็ดขาดนะฮะเราต้องแบบว่าให้มันอยู่ข้างหลังตลอดนะคุณผู้ชมนะ มาถึงวิธีที่สองนะครับคือวิ่งดักทางบอลนะครับหรือว่าวิ่งดักตัวคู่แข่งนั่นเองนะครับผมวิธีทำนะครับก็คือวิ่งประกบตัวคู่แข่งที่มีแนวโน้มที่จะส่งไปนะคุณผู้ชมสมมุติว่าคู่แข่งเนี่ยเลี้ยงบอลมาทางขวานะครับแล้วก็มีตัวข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับหรือว่าสองตัวเราต้องไปดักตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อให้เขาแบบเล่นยากมากขึ้นนะคุณผู้ชมนะวิธีการทำนะครับเราก็ต้องกดปุ่มบังคับวิ่ง tackle แล้วก็อนาล็อกนะครับไปในทิศทางที่มีศัตรูอยู่นะคุณผู้ชมข้อดีนะครับดักบอลได้และทำให้คู่แข่งเล่นยากหาตัวส่งยากแล้วก็ เอ ไอ นักเตะที่ไม่อยู่ในการบังคับของเราเนี่ยจะวิ่งเข้าบอลให้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับถ้าคู่แข่งที่ชอบเลี้ยงบอลอาจจะทำให้นักเตะของเรานะครับหลุดตำแหน่งได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามัวแต่วิ่งประกบอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งอ่ะเขาเลี้ยงไปเลยนะครับผมทำให้เราหลุดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีนี้ผมก็แนะนำนะคุณผู้ชมนะเอาไว้ใช้กลางๆอ่ะกลางสนามอ่ะกลางสนามใช้ยิ่งดีนะครับผมแต่ถ้าถึงแผง back four เราต้องรีบควบคุมทันทีนะครับผมวิธีที่สามนะครับเข้าบอลแบบสองคนหรือการเข้าลุมแย่งนั่นเองนะครับผมวิธีการทำนะครับกดเข้าบอลแบบกองหลังสองคนนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาอีกตัวมาปิดคู่แข่งที่มีแนวโน้มที่จะส่งไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมข้อดีเนี่ยคือทำให้คู่แข่งของเรานะครับต้องรีบส่งหรือเลี้ยงหนีไปในตำแหน่งที่เขาไม่ได้ทำประตูได้ถนัดนะครับผมเหมาะกับการใช้ดักคู่แข่งตอนริมเส้นมากๆนะครับคุณผู้ชมสมมุติว่าศัตรูเนี่ยเลี้ยงมาริมเส้นแล้วนะครับเราใช้อีกตัวหนึ่งมาดักบอลไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเข้าข้างหลังนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูเนี่ยล็อกกลับได้ถนัดนะครับถ้าล็อกกลับได้เนี่ยพื้นที่แดนกลางของเราจะแบบว่างมากๆนะครับถ้าเขาส่งตัดในได้นี่คือแบบเขามีโอกาสได้ยิงเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าข้อเสียนะครับมีเยอะมากๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเข้าบอลแบบสองคนช่วงกลางสนามไม่ใช่ริมเส้นนะครับจะทำให้นักเตะหลุดตำแหน่งและหลุดตัวประกบทำให้คู่แข่งทำชิ่งได้ง่ายนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นวิธีนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ในกลางสนามนะครับผมส่วนวิธีที่สี่นะครับวิ่งถอยหลังดักบอลนะครับตอนที่ศัตรูเลี้ยงจี้นะครับผมนะวิธีนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับในตอนที่ศัตรูเนี่ยกำลังเลี้ยงเข้ามานะครับเดี๋ยวไอ้นักเตะของเราเนี่ยจะทำการ tackle ให้เองนะครับผมวิธีการทำนะครับไม่ยากเลยไม่ต้องกดปุ่มวิ่งแล้วก็ tackle นะคุณผู้ชมนะคือบังคับอนาล็อกอย่างเดียวให้บังคับไปในทิศทางที่ถอยหลังนะคุณผู้ชมว่าบังคับอนาล็อกไปในทางที่ศัตรูกำลังเลี้ยงไปนั่นเองนะครับผมซ้ายขวาแต่ว่าเน้นไปทางข้างหลังนะครับอย่าเข้าหน้านะเข้าหน้าหลุดเลยนะครับผมก็คือข้อดีเนี่ยทำให้นักเตะตัวที่ไม่บังคับนะครับประกบตัวได้ดีทำให้ศัตรูไม่กล้าส่งและนักเตะจะเข้า tackle เองได้อย่างแม่นยำนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็มีเหมือนกันนะครับถ้าคู่แข่งส่งเข้าในได้หรือเลี้ยงตัดในได้ถ้าเราไม่กดปุ่มวิ่งจะทำให้นักเตะของเรานะครับช้าครับคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้เรานะครับวิ่งขวางตัวคู่แข่งไม่ทันศัตรูอาจจะมีมุมยิงได้นะครับผมก็คือวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับตอนที่ศัตรูกำลังเลี้ยงจี้เข้ามาในแดนกลางนะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ริมริมเส้นแล้วเขาเลี้ยงตัดเข้าในเนี่ยเราต้องกดปุ่มวิ่ง tackle เข้าด้วยนะครับไม่งั้นไม่งั้นเราวิ่งไม่ทันเขานะคุณผู้ชมวิธีที่ห้านะครับกด tackle สองครั้งในการแย่งบอลนะครับอันนี้จะเป็น วิธีการแย่งบอลแล้วนะคุณผู้ชมนะวิธีการทำนะครับตามชื่อเลยกดวิ่งและ tackle สองครั้งนะครับผมคุณผู้ชมจะทำให้นักเตะของเราเนี่ยยื่นขามาจิ้มบอลนะครับจากด้านหน้านะถ้าเกิดว่าอยู่ด้านหน้าจะยื่นขาขึ้นมาจิ้มบอลถ้าเกิดว่าอยู่ด้านหลังจะตามดึงคู่แข่งครับจะตามดึงแบบบางทีดึงจนล้มเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับมีเยอะด้วยคุณผู้ชมข้อเสียแรกนะครับถ้าเราอยู่ด้านหน้านะถ้าเกิดว่าศัตรูยังไม่เลี้ยงจี้มาในตำแหน่งที่แบบใกล้กับตัวที่เราบังคับอ่ะคุณผู้ชมถ้าเรากด tackle สองครั้งจิ้มไปปุ๊บถ้าวืดขึ้นมาเนี่ยนักเตะของเรานะครับจะยืนเอ๋อเลยทำให้คู่แข่งนะครับเลี้ยงผ่านเราไปแบบสบายๆอ่ะเหมือนแบบวิ่งผ่านอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนคิดดูดิมันมันผ่านได้ง่ายมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจิ้มลมนะข้อเสียที่สองนะครับถ้าเราอยู่ด้านหน้าถ้าเราจิ้มโดนก็มีโอกาสฟาวสูงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องแบบจิ้มแม่นๆหาตัวที่ tackle ดีๆนะคุณผู้ชมนะส่วนข้อเสียที่สามนะครับถ้าเราอยู่ด้านหลังนะครับผมถ้าเราดึงแล้วเราวิ่งแซงไม่ได้เราก็จะเสียฟาวนะครับแต่ถ้ามองเป็นข้อดีก็ฟาวเพราะเราตัดตัดฟาวได้นะครับผมข้อที่หกครับจะคล้ายๆกับการกด tackle เมื่อกี้เลยแต่เป็นการสไลด์นะครับกด slide tackle วิธีการทำนะครับผมก็วิ่งหาคู่แข่งนะครับผมแล้วก็กดปุ่มสไลด์เท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลยคุณผู้ชมแต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยถามว่ามีข้อดีไหมมันก็มีนะคุณผู้ชมแต่ว่าน้อยมากๆนะครับข้อดีก็คือถ้าสไลด์แม่นๆไม่ฟาวบอลจะอยู่กับที่ไม่กระดอนไปที่อื่นมีโอกาสสูงที่เราจะได้บอลนะครับหรือว่ากระดอนไปที่อื่นก็ไปเข้าทางเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยถ้าสไลด์ไม่โดนคู่แข่งจะหลุดตัวประกบแบบง่ายดายเลยหรือว่าข้อเสียอีกแบบคือสไลด์โดนแต่ฟาวหรือสไลด์โดนแต่บอลกระดอนไปเข้าทางคู่แข่งอีกทีตัวของเราเนี่ยซึ่งล้มตัวสไลด์อยู่ใช่ไหมถ้าไปเข้าตัวอื่นแล้วเขาทำชิ่งกับตัวอื่นไปตัวเนี้ยหลุดตัวประกบเลยถ้าเราใช้กับแผง back four นะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนะครับ back four เนี่ยเราต้องคุมให้ดีๆนะครับอย่าให้หลุดตำแหน่งเลยเด็ดขาดนะคุณผู้ชมทุกวิธีการเล่นเกมรับนะครับที่ผมพูดมาทั้งหกวิธีทุกคนสังเกตไหมว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับทุกวิธีเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้ข้อใดข้อหนึ่งนะครับในการเล่นเกมเกมนั้นเนี่ยไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องแบบใช้รวมๆกันอะรวมๆกันนะอันนี้คือประสบการณ์ที่ผมเล่นมาสี่เดือนนะคุณผู้ชมสี่เดือนเองนะครับแต่ว่าผมขึ้นแรงล้านแล้วนะคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้ว่าตัวผมเก่งนะแต่ว่าคือตามหลักเลยผมเป็นคนดูบอลไงผมก็เลยแบบว่าเออรู้ว่าเรา back four ของเราเนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับผมว่าควรจะเล่นในแบบวิธีไหนนะครับหรือว่าคนที่มีสไตล์การเล่นอยู่แล้วก็เล่นตามแบบของตัวเองก็ได้นะครับอันนี้ผมมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะหรือว่าคนที่ยังเกมรับยังหลวมอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นเกมรับของผมเป็นอย่างไรนะครับ มาเดี๋ยวเรากดแบบธรรมดาไม่เก็บแต้มนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะทำการให้เขาบุกแบบตลอดเลยนะคุณผู้ชมนะเราจะตั้งรับอย่างเดียวนะครับ หนึ่งล้านแปดพันแต้มนะครับแต้มน้อยกว่าเราเยอะอยู่นะคุณผู้ชมของเราหนึ่งล้านหนึ่งแสนแต้ม ถ้าถามว่าเขาเก่งไหมเขาต้องเก่งในระดับหนึ่งแหละไม่งั้นเขาไม่ขึ้นล้านมาได้หรอกนะครับผมเกมรุกเขาต้อง โหดในระดับหนึ่งนะครับผม
Okay.
มา เรามาในระบบ สี่ สอง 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 นะครับศัตรู สี่ สาม สาม holding นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาสักลูกนึงก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่นเกมรับนะครับคือเราจะเคลียร์เคลียร์ให้เขาบุกอย่างเดียวเลย เราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคุณผู้ชม ว่าสถานการณ์แบบนี้ควรเล่นเกมรับแบบไหนนะครับทั้งหกวิธีที่ผมแนะนำไป ก็ดูข้อดีข้อเสียของมันแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเช็คที ยิงเรียบร้อยมาไวครับประตูแรกโอ้โหได้เล่นเกมรับตั้งแต่ กี่นาทีเนี่ยห้านาทีแรกเลย <laughs> จะรับไหวไหมเนี่ยคุณผู้ชม วิธีการเล่นเกมรับของผมนะครับผมจะให้ตัวละครนะครับวิ่งบางทางนะครับที่ศัตรูจะส่งไปในตัวที่อันตรายนะคุณผู้ชมนะเนี่ยวิ่งดักทางไว้แล้วเขาก็จะไม่ส่งเขาจะส่งไปในตัวที่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ซึ่งมีตัวของเราเนี่ย คอยรับอยู่แต่ตอนนี้แม่งเอ๋ย โอเค ถ้าเราดักทางถูกนะครับหรือว่าประกบไม่ห่างเกินไปเนี่ยศัตรูก็จะยิงติดเซฟนะคุณผู้ชมนะ แต่ลูกเตะมุมนี้ป้องกันยากจัดเคลียร์ไปก่อนโอ้โหเคลียร์ไม่ขาด ที่หายเดียว โอเค ลูกเตะมุมมันมันป้องกันยากนะครับผมนะ โอ้โหเรียบร้อยอ่ายังรอดครับ ไปเคลียร์ไป บุกมาเพื่อนแน่จริงก็บุกมา มีเวลาเหลืออีกเยอะให้นายบุกอ่ะ ดักไว้ เคลียร์ไป ผมจะมีวิธีการเล่นแบบวิ่งปิดตัวนะตั้งแต่แดนบนจนแดนกลางนะครับจนถึงแดนสุดท้ายของเรา back four เนี่ยผมจะใช้วิธีการ ตั้งรับไม่กดปุ่ม tackle นะฮะเดี๋ยวศัตรูก็พลาดให้เราเองเห็นไหมเคลียร์ไป วิ่งดักทางไว้นะครับ นี่ดักตัวนู้น เข้าหลังสองตัว อุ้ยมันล็อกล็อกหลบหลามผมได้ว่ะแม่งเอ้ยเข้าในเลย ลูกเปิดก็จัดการยากนะแต่ก็มีวิธีจัดการอยู่นะครับคุณผู้ชม มาเคลียร์ไปฮะให้เขาบุกมา เนี่ยแดนบนเนี่ยผมจะวิ่งประกบตัวเอานะครับผมจะไม่เข้าพวดนะ วิ่งประกบตัวที่คิดว่าอันตรายอ่ะ ให้เขาได้เล่นยาก พอมารอบข้างแบบนี้เราก็เข้าแบบสองตัวเลยก็ได้ แต่หมดเวลาก่อนนะครับผม หมดครึ่งแรกฮะนำหนึ่งศูนย์นะครับศัตรูยังทำอะไรเราไม่ได้นะคุณผู้ชม มา เห็นไหม คือมีโอกาสจะแย่งได้ผมยังไม่แย่งเลยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย วิ่งดักทางไว้ เอาละของตัวไป ฟันร้ายวีโดนเปิดมาป่ะ สวยโอเคยืนได้อยู่ อ้าว ให้เขาทุ่มอีกรอบหนึ่ง จัดเชฟเกมรับดีๆเพื่อน วิ่งลัดทางไว้ครับไม่ต้องเข้าพวดเนี่ยพอถึงแผง back four ปุ๊บห้ามเข้าพวดเด็ดขาดนะให้บังคับอนาล็อกอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชม ถึง back four เว้ยชี้หายเร็วเรียบร้อยแน่เลย สวยคูเลเบอรี่ ไป เขี่ยไปครับฟิลิปลาม โอ้ได้บอลอีกแล้วส่งให้เขาอ่ะ มาจัด shape เกมรับเห็นไหมวิธีการเล่นเกมรับของผมนะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชมจะวิ่งดักตัวปุ๊บพอศัตรูส่งปุ๊บตัวของเราก็จะชิดอะไรเห็นไหม นี่ใช้กองหลังสองคนเข้า tackle ได้ง่ายๆนะครับเคลียร์ไป คนว่าเขาจะยิงผมได้ปะ บางทีมันก็จะดื้อมือนะคุณผู้ชมนะบางทีเราบังคับไปทางไหนมันก็ไม่ค่อยไปอ่ะ มันจะวิ่งเออเออยืนนิ่งๆอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ้าวชี้หายเลี้ยวลามขึ้นมาทำไมเนี่ย สวยคุณลิปปี้โอ้โดนเต็มมุมอีกแล้ว <laughs> เคลียร์ไปเพื่อน สวย เคลียร์ นาทีแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับเขายังทำอะไรผมไม่ได้เลยคุณผู้ชม เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาลูกที่สองเลยไหม ผมดูทรงแล้วเขาน่าจะยิงผมไม่ได้ละ ไปเอาที่เอาลูกที่สองเลยละกัน อุ้ย อ่าเล่นเกมรับครับเขาสวนกลับ เห็นไหมแผง back four ผมจะยืนแบบสี่ตัวครบนะครับ โอ้ยฟิลิปลามเอาฟาว เงยทดเจ็บสี่นาทีครับคุณผู้ชมถ้าพ้นจังหวะนี้ก็น่าจะไม่เสียประตูแล้วแหละ เอาใช้เอา เอา <laughs> ไปฮะแทงเอา ไปเลยจ้าฟิลิปลามจังหวะนี้ แทงไป โอ้โหหมดเวลาก่อนครับ
วิธีการเล่นเกมรับของผมนะครับอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมผมจะใช้วิธีการวิ่งบังทางบอลเอานะครับผมตั้งแต่แดนบนถึงแดนกลางนะครับแต่ถ้าพอถึงแผง back four แล้วเนี่ยผมจะไม่ใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้แผง back four หลุดได้นะเราต้องบังคับ back four ดีๆนะครับอย่าให้มันหลุดนะครับเพราะฉะนั้นถึงแผงแผง back four ปุ๊บเราจะใช้วิธีการบังคับอนาล็อกอย่างเดียวละอนาล็อกอย่างเดียวเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูไม่เลี้ยงตัดเข้าในก็ไม่ต้องกดนะฮะถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงจี้กลางๆเนี่ยบังคับอนาล็อกอย่างเดียวเดี๋ยว เอ ไอ ของนักเตะของเราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แหย่เท้าเข้ามาเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เก่งขึ้นเร็วๆนะฮะดูคลิปนี้ผมว่าน่าจะ มีเปอร์เซ็นต์เก่งขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะอย่างน้อยผมว่านะอ่ะโอเคบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม